เพราะฉะนั้นในแง่ของการดำเนินคดีนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไฟไหม้ที่โรงงานที่นี่เนี่ยอาจจะมาจากการลักลอบวางเพลิงแล้วก็มีหลักฐานบ่งชี้หลายอย่างว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นนะคะทีนี้ทางตำรวจเนี่ยเขาก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะขยายผลไปให้ถึงว่าเป็นการลอบวางเพลิงเพื่อจะทำลายสารเคมีที่อยู่ในโกดังนี้จริงหรือเปล่านะคะวันนี้เนี่ยจากการสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่า
ค่ะ
มันเห็นภาพกลุ่มควันที่ลอยขึ้นมาจากโกดังหลังที่1และหลังที่2ทีนี้มันมีหลักฐานสำคัญท่านผู้ชมหลักฐานสำคัญไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่รอบๆโกดังเลยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอบุคคลต้องสงสัยลักลอบเข้ามาในโกดังที่นี่เข้าเข้าออกออกก่อนที่จะเกิดเหตุไฟไหม้เอาลองไปดูความคืบหน้าทางคดีนะคะพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง พบว่าช่วงประมาณบ่าย 2ของวันที่เกิดเหตุมีกลุ่มควันพุ่งขึ้นมาจากโกดังหลังที่1และหลังที่2ทำให้ทางเจ้าหน้าที่กรมโรงงานและฝ่ายปกครองต้องเร่งเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ปรากฏว่า
ค่ะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบโกดังที่1และโกดังที่2มันเริ่มมีไฟประทุขึ้นมาจากโกดังที่5 แล้วก็ลามไปโกดังที่4ทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาก็ไปไล่ดูภาพกล้องวงจรปิดมันจะเห็นไทม์ไลน์ไงฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงก่อนที่จะเกิดไฟไหม้
อืม ค่ะ
ไปดูกล้องวงจรปิดที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนสั่งให้ติดเอาไว้รอบโรงงาน หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ในครั้งแรกไปเจอว่า มีกลุ่มบุคคล ท่าที แปลกๆนะคะเข้าเข้าออกออกในช่วงเวลาเกิดเหตุอยู่ แต่ตอนนี้ตำรวจเขายังไม่สามารถจะสรุปได้ว่า คนที่เข้าเข้าออกออกเนี่ยคือเข้ามาทำอะไรมาวางเพลิงหรือเปล่านะคะ คือในโกดังเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่ามันมีสารเคมีหลายชนิด ที่เป็นไปได้ว่าพอเกิดความร้อนแล้วมันก็มีโอกาสจะประทุติดไฟขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าในขณะเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่โกดังใกล้เคียงกันทีนี้มันตำรวจเขาก็มองว่าก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะมีคนลอบเข้ามาวางเพลิงในช่วงเวลานั้น ก็ต้องรอให้เพลิงเนี่ยสงบลงก่อนถึงจะเข้าไปตรวจสอบในโรงงานได้ ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูสาเหตุการเกิดไฟไหม้โกดังรอบที่แล้วที่เกิดครั้งแรกเนี่ยนะคะเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยไปเจอหลักฐานการวางเพลิงจริงๆตำรวจเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานมีทั้งลายนิ้วมือแฝงแล้วก็กำลังเทียบเคียงเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีอยู่ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปมีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวๆนั้นนะคะนี่คุณฝ้ายหทัยพันธ์ลงไปนะอยู่ห่างจากโกดังประมาณสัก500 เมตรชาวบ้านเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่าเมื่อวานนี้มีกลุ่มควันลอยขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณ 10 โมงเช้าพอชาวบ้านเขาเห็นกลุ่มควันเนี่ยก็รีบไปแจ้งเทศบาลให้มาตรวจสอบปรากฏว่า พอเทศบาลไปที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนควันมันเริ่มจะดับลงแล้ว พอช่วง 6 โมงเย็นค่ะ มันเริ่มเกิดควันพุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้สังเกตเห็นสีเป็นควันสีเหลืองๆนะคะอยู่ตรงหลังคาโกดังที่5แล้วสักพักหนึ่งก็เกิดไฟไหม้ตามมา แต่ก่อนหน้าที่จุดที่เนี่ยจะเป็นโกดังเก็บสารเคมีตามข้อมูลที่ชาวบ้านเขาให้กับทีมข่าวเขาบอกว่าโกดังที่เนี่ยเคยเป็นโกดังร้างมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีคนมาเช่าเพื่อเก็บสายไฟ แล้วพักหนึ่งเนี่ยก็ย้ายออกไป ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วก็มีคนมาเช่าโกดังที่นี่นะคะแต่ตอนนั้นน่ะไม่ทราบว่าเขาเอาอะไรมาเก็บเอาไว้ที่โกดังแต่เท่าที่ชาวบ้านเขาสังเกตเห็นเนี่ยคือจะเห็นเหมือนคน ขับรถขยะเข้าไปในโกดังที่เนี่ยช่วงประมาณหัวค่ำ 2-3 ทุ่ม ก็มีจังหวะบางจังหวะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็ไปถามว่าเอ้ยคุณมาทำอะไร
มาทำไมเออ
ไปถามก็สงสัยไงมาทำไมดึกดึกดื่นดื่นนะ
ค่ะ มันก็แปลกๆอะสิจะมาเก็บขยะอะไรตอนนี้หรือเปล่า
คือ คนขับเนี่ยก็บอกว่าเขามาจอดพักรถมาซ่อมรถเหมือนรถเขาพังทำนองนี้เนี่ยนะคะแต่ชาวบ้านเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกตินะคะพี่กรณ์เพราะว่าเฮ้ยมันมีน้ำสีเหลืองๆอ่ะมันไหลออกมาจากโกดังด้วยในช่วงจังหวะเวลานั้นพอดี
อ๋อ อาๆๆ ค่ะ อ้าว
ลองฟังบางช่วงดูค่ะ
ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรคะเป็นโกดังร้างหรือว่าอย่างก่อนหน้า
โกดังร้างแล้วก็มี เขามาเช่าก็ประมาณปีกว่าแต่ที่รู้ก็คือ6 เดือนหลังจากที่เขามาเช่าบริษัทเนี้ยนะมาเช่ามันถึงมีน้ำไหลออกมา
ช่วง6 เดือนที่แล้ว
ใช่ปีหนึ่งได้แล้วช่วงที่เขามาเช่าใหม่ๆก็คือช่วงหลังจากที่เขามาเช่า6
ค่ะ
เดือนนั่นแหละมันก็มี น้ำไหลออกมา
ค่ะ
เรารู้แค่นั้นแต่เราไม่รู้ว่าคือเขามาเช่าทำอะไรแต่รู้ว่ามีรถขยะเข้าไปประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มจะมีรถเข้าไปเรื่อยๆแล้วเราก็ถามเขาว่าคือมาทำอะไรเขาบอกว่ามาซ่อมรถแล้วก็พักรถ เขาบอกแค่นั้น
เป็นรถขยะที่เราเห็นได้ทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่รถสีเขียวๆที่มันมีเทรลเลอร์ที่
ค่ะ
ถอยเอาของลงได้อะไรได้แต่เขาปิดมานะเราไม่เคยเห็นว่าเขาอะไรมาแต่มันได้กลิ่นก็คือได้กลิ่นเหมือนรถขยะเหม็นเน่าอะไรเงี้ยแหละที่มันผ่านหน้าบ้านเราอะแล้วเราก็เห็นเลี้ยวเข้าอย่างเงี้ยแค่นั้น
ทีนี้ชาวบ้านบอกว่าช่วงที่เห็นน้ำสีเหลืองที่ไหลออกมาจากโกดังนะคะคือคนหาปลาเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังบอกว่า
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยมันมีปลาตายด้วยนะพี่กรณ์
โอ้
มีปลาตายต้นไม้เนี่ยตายไปหลายต้นเลยเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
อืม
โกดังนี้น่าจะมีสารเคมีอันตรายอยู่แน่นอนตอนนั้นก็เอะใจก็ไปรีบไปแจ้งนายกเทศบาลนะแล้วก็มารู้ว่าช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยโกดังนี้เก็บสารเคมีเอาไว้จริงๆ
ค่ะ อืม
แล้วพอเกิดไฟไหม้ซ้ำอีกแล้วสารเคมีที่เก็บไว้เนี่ยเป็นของกลางด้วยจากไฟไหม้รอบที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขากลัวมากท่านผู้ชมกลัวเรื่องของสุขภาพตัวเองเพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่ากลิ่นมันเหม็นมากจนทนไม่ไหวแล้วเวลาหายใจกลิ่นสารเคมีมันก็เข้าไปในร่างกายแล้วมันปะปนอยู่ในอากาศอีกแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้คือบ่อน้ำที่อยู่ด้านหน้าโรงงานนะคะมันยังมีคลองที่อยู่ในพื้นที่เขตชุมชนอีกยังมีโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอีกเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยคือคนในพื้นที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตกันต่อยังไงเหมือนกัน
ค่ะ น่ากลัวนะคะสำหรับที่นี่เลยเพราะว่าชาวบ้านเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้แหละนะคะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมปลาตายทำไมต้นไม้ตายนะคะ